สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นที่เราเกาะติดกันมาอย่างต่อเนื่อง กับการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะในทีมของเรา ก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพกับเชลซีในคืนวันพรุ่งนี้ อย่างที่เราทราบกันดีว่าทีมต้องเสีย2แกนหลักสำคัญในแดนหน้า ทั้งดีโอโก้ โชตาและโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่ไปจากอาการบาดเจ็บระหว่างเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกกับอินเตอร์มิลานเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้ว ในรายของดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสนั้นมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บข้อเท้าระหว่างเกม แต่ก็ฝืนลงเล่นมาจนกระทั่งจบครึ่งเวลาแรก และถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปในท้ายที่สุด อย่างไรก็ตามในการฝึกซ้อมของทีมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เราก็ยังไม่ได้เห็นเขากลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือทำให้ยังคงต้องลุ้นกันต่อไปว่าเขาจะพร้อมฟาดแข้งกับเชลซีในวันอาทิตย์นี้หรือไม่ ล่าสุดในงานแถลงข่าวก่อนเกมนัดดังกล่าว เป๊ปลินเดอร์ ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเยอร์เกนคล็อปป์ก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมและยืนยันว่าเขายังคงมีลุ้นที่จะมีชื่อติดทีมได้ สำหรับดีโอโก้ โชตานั้นจนถึงตอนนี้มันยังไม่มีการตอบสนองใดๆกับสิ่งที่เขาได้ทำไปแล้วนะ ลินเดอร์กล่าว นั่นถือเป็นสัญญาณที่ดี เรายังไม่ได้กาชื่อเขาทิ้ง แต่มันก็เป็นความท้าทายเช่นเดียวกันว่าเขาจะกลับมาลงสนามได้ทันหรือไม่ ทั้งนี้นอกจากโชต้าแล้วทางโรเบโต ฟีร์เมียโน่เองก็เป็นนักเตะอีกคนที่ได้รับบาดเจ็บหลังเกมกับอินเตอร์ แต่เป็นอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ และลินเดอร์ก็ได้ยืนยันว่าเขาจะหมดสิทธิ์เจอกับเชลซี ในรายของฟีร์เมียโน่เราต้องตามดูอาการของเขาในอีก2วันข้างหน้าว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ลินเดอร์สกล่าวต่อ เขายังไม่พร้อมลงสนาม แต่เราก็หวังว่าเขาจะกลับมาได้ในเร็ววันนี้ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยความพร้อมสำหรับทีมของเราก่อนเกมกับเชลซีกันไปแล้ว ข่าวที่2ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูทัศนะของทางจอร์แดน เฮนเดอร์สันมิดฟิลด์กัปตันทีมของเรากันบ้าง เมื่อเขาได้ชี้ชัดลงมาเลยว่าการคว้าแชมป์คาราบาวคัพจะมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับความมั่นใจของทีมในช่วงที่เหลือของฤดูกาล ดังนั้นพวกเขาจะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อทำมันให้สำเร็จในเกมวันอาทิตย์นี้ ผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญอย่างยิ่งของฤดูกาลนี้เลยนะ หากเราสามารถคว้าแชมป์ได้ตั้งแต่เนิ่นๆของซีซั่น มันก็จะกลายมาเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีให้กับทีม เฮนเดอร์สันกล่าว เราต้องการจะใช้มันเป็นพื้นฐานเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างแรงกล้า ที่จะกลายมาเป็นตัวกระตุ้นสำหรับการทำหน้าที่ของเราในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ต่อไป นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะทำ มันยังมีอีกหลายเกมใหญ่ที่เราจะต้องลงเล่นนับจากนี้ไป แต่เราจะดูมันไปทีละเกมเหมือนที่เราทำกันเสมอมา จากนั้นถึงจะมาดูกันว่าเราจะไปอยู่ที่จุดไหนตอนสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ใช่เลยในตอนนี้เรายังคงอยู่ในการแข่งขันทั้ง 4 รายการ แต่สิ่งต่างๆสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็วมากๆนะ ไม่ว่าเราจะคว้าแชมป์ได้หรือไม่ แต่เราก็ทำมันได้สำเร็จแล้วกับการมาถึงรอบชิงชนะเลิศ ส่วนในรายการอื่นๆ คุณอาจจะตกรอบได้อย่างรวดเร็วมากๆ หากไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดอย่างที่มันควรจะเป็น ผมรู้ดีว่าในโลกของฟุตบอลแล้วสถานการณ์สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็วมาก ในตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม และเราก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปในเส้นทางนี้ เพราะนี่แหละคือเส้นทางที่ถูกต้องสำหรับเรา เราจะทำให้ได้แบบนี้ไปจนกระทั่งจบฤดูกาล เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวของนักเตะใหม่ป้ายแดง ที่เพิ่งย้ายมาอยู่กับทีมของเราแบบสดๆร้อนๆในช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา เขาคนนั้นก็คือหลุยส์ ดิอาซปีกจอมถล่มประตูที่ลิเวอร์พูลยอมทุ่มเงินระดับ 37 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก 12 ล้านปอนด์ไปซื้อตัวเขามาจากทาง FC ปอร์โต อย่างไรก็ตามล่าสุดเดวิด มอยส์นายใหญ่หน้า ET ของทางเวสต์ยูไนเต็ดก็ออกมาเปิดเผยว่าที่จริงแล้วพวกเขาเองก็มีความพยายามจะเข้าแย่งชิงลายเซ็นของทางดิอาซอยู่ด้วยเหมือนกัน ทั้งนี้มอยส์ได้บอกไปถึงขั้นที่ว่าตัวของเขาได้เข้าพูดคุยกับทางนักเตะเอเย่นส่วนตัวของเขาและต้นสังกัดอย่างทางปอร์โตไปแล้ว แต่เมื่อลิเวอร์พูลก้าวเข้ามาทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนแปลงไป มันเป็นความจริงนะที่เราเองก็ไล่ล่าตัวหลุยส์ ดิอาซอยู่ด้วย มอยส์กล่าว ผมเองมีโอกาสได้พูดคุยกับเจ้าตัวทางโทรศัพท์ขณะเดียวกันก็ติดต่อกับทางปอร์โตเพื่อเซ็นสัญญากับเขา ความเข้าใจของผมเลยก็คือลิเวอร์พูลต้องการที่จะเซ็นสัญญากับเขาในช่วงซัมเมอร์ดังนั้นผมจึงพยายามเซ็นสัญญากับเขาให้ได้ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมเลย แม้กระนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการที่เราได้ติดต่อทาบทามเขาเข้าไปในเดือนมกราคมนั้นได้ส่งผลกระทบถึงการตัดสินใจของลิเวอร์พูลที่เร่งดำเนินการในการคว้าตัวเขาหรือไม่อย่างไรกัน อย่างไรก็ตามเขาก็ถือเป็นนักเตะที่สุดยอดมากๆเลยนะมันมีบางช่วงเลยด้วยซ้ำที่ผมคิดว่าเขาจะกลายมาเป็นนักเตะของเราแล้วและเราก็ได้พูดคุยกับทางเอเย่นส่วนตัวของเขาที่กรุงลอนดอนซึ่งทุกอย่างก็เดินหน้าไป จากนั้นมันก็มีสโมสรอื่นๆที่ติดต่อเข้ามาด้วยสโมสรของเราเองพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอหากเจอนักเตะที่เหมาะสมและมันก็น่าเสียใจจริงๆที่ท้ายที่สุดแล้วเราไม่ได้ตัวเขา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูบทสัมภาษณ์ของทางดิทมาฮามันอดีตดาวเตะระดับตำนานของทีมเราและทีมชาติเยอรมันกันบ้าง เมื่อเขาได้ออกมาชี้ชัดเลยว่าเยอร์เก้นคล็อปคือคนที่บุกเบิกให้กุนซือชาวเยอรมันได้มีโอกาสเข้ามาทำงานในพรีเมียร์ลีกกันอย่างล้นหลามหลังประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลและแม้แต่ทางราล์ฟ รังนิกนายใหญ่ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็เป็นหนี้กุนซือของเราด้วย มันยังมีผู้จัดการทีมเยอรมันอีกหลายคนที่ได้รับโอกาสเข้ามาคุมทีมในลีกรองของอังกฤษด้วยไม่ว่าจะเป็นดานิเอล ฟาเก้ของนอริชซิตี้และเดวิด วากเนอร์ของฮัตเดอร์ฟิลด์ตอนที่พวกเขานำทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกได้ ฮามันกล่าว หากมันไม่ใช่เยอร์เกน คล็อปที่ได้เข้ามาบุกเบิกความสำเร็จกับทางลิเวอร์พูลเอาไว้ก่อนผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีกุนซือชาวเยอรมันคนอื่นๆที่ได้รับโอกาสกันอย่างกว้างขวางแบบนี้หรอกนะ แน่นอนว่าโทมัส ทูเคิลเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสนั้นด้วยหลังจากช่วงเวลาของเขาที่ปารีสแซงต์แชร์แมงและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่ผมคิดว่ามันยังมีคนอื่นๆที่ได้รับประโยชน์อีก ในอดีตที่ผ่านมาเราได้เห็นกุนซือชาวฝรั่งเศสกุนซือชาวสเปนิชและกุนซือชาวโปรตุเกสเข้ามาทำงานในพรีเมียร์ลีกหากคุณทำผลงานได้ดีผู้คนก็จะมองไปที่กุนซือจากชาติเหล่านั้น แน่นอนว่าในบริบทดังกล่าวนั้นผมยังหมายถึงทางราล์ฟ รังนิกที่ได้มาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเพราะคุณดูประวัติการทำงานของเขาที่จริงแล้วเขาไม่มีทางที่จะได้งานนี้แน่ แต่เขาทำมันได้เพราะได้ประโยชน์จากคล็อปเหมือนกับกุนซือชาวเยอรมันอีกหลายคนแม้ว่าเราจะต้องดูกันต่อไปว่ารังนิกจะสามารถรักษางานของเขาเอาไว้ได้หรือไม่ก็ตามที เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ไหนๆก็พาดพิงทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันไปแล้ว ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวของพวกเขากับทีมของเราต่อเนื่องกันไปเลย แต่ว่าหนนี้เป็นในแง่ของการเงินกันบ้าง หลังจากลิเวอร์พูลเพิ่งประกาศตัวเลขทางบัญชีอย่างเป็นทางการสำหรับผลประกอบการในปีงบประมาณที่ผ่านมา หรือของฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นั่นเอง ทั้งนี้แม้ในภาพรวมเราจะขาดทุนที่ 4.8 ล้านปอนด์เนื่องด้วยภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่รายได้ในภาพรวมของทีมก็ทะยานขึ้นมาแตะหลัก 487 ล้านปอนด์ในช่วงเวลาดังกล่าว เทียบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่รายได้ลดลงถึง 39 ล้านปอนด์มาเหลือที่ตัวเลข 494 ล้านปอนด์ในช่วงเวลาเดียวกัน นั่นทำให้คีแลนแม็กควายผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินได้ออกมาชี้ชัดเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังจะแซงหน้าแมนยูที่ครองความยิ่งใหญ่มาอย่างยาวนานในฐานะสโมสรที่ทำรายได้มากที่สุดของเกาะอังกฤษ ลิเวอร์พูลมีผลประกอบการที่น่าประทับใจเลยนะแม็กควายกล่าว ในภาพรวมแล้วมันดูดีเลยเพราะผลที่ออกมาดูดีกว่าที่เราได้คาดการณ์กันเอาไว้เสียด้วยซ้ำสำหรับปีที่เจอผลกระทบจากโควิด -19 เช่นนี้ มันมีการเติบโตอย่างมากในเชิงของรายได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านเชิงพาณิชย์สิ่งที่น่าสนใจอย่างมากก็คือในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังใกล้ที่จะแซงหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว ยูไนเต็ดทำรายได้รวมอยู่ที่ 494 ล้านปอนด์ขณะที่ลิเวอร์พูลตามมาติดๆที่ 487 ล้านปอนด์ดังนั้นพวกเขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าหากประสบความสำเร็จในสนามมันจะส่งผลดีมาถึงรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ดีลกับไนกี้จะส่งผลดีกับพวกเขาในฤดูกาลนี้ นอกจากนี้พวกเขายังมีอีกหลายดีลกับหลายบริษัททั่วโลกเมื่อนำปัจจัยเหล่านี้มารวมกันผมก็คาดว่ารายได้ของพวกเขาจะเติบโตอย่างมากในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปเลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ